สถานะชัดเจน ไม่ติดเรียกโตโน่ว่าแฟน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถ แถมหัวใจช่วงนี้ยังหวานฟุ้งฟริ้งแบบสุดๆ สำหรับสาวณิชาณัฏฐณิชา หวานใจของหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่ล่าสุดเธอเปิดตัวด้วยลุคสีผมใหม่ ที่เรียกว่าดูสวยสะดุดตาแบบสุดๆ พร้อมเผยถึงเรื่องที่หนุ่มโตโน่เตรียมว่ายน้ำจากฝั่งไทยข้ามไปลาว และจากลาวกลับมาไทย โดยตั้งใจจะช่วยโรงพยาบาลนครพนม กับโรงพยาบาลฝั่งท่าข้ามสปปลาว เรียกว่าเป็นภาพโมเมนต์ที่อบอุ่นทำเอาชาวเน็ตฟินจิกหมอนกันเลยทีเดียวสำหรับภาพที่หนุ่มโตโน่ภาคิน ได้โพสต์ลงไอจีส่วนตัว ซึ่งเป็นภาพที่เจ้าตัวจับมือหวานใจสาวณิชาณัฏฐณิชา และจับมือคุณแม่ของตนหันหลัง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตได้กลิ่นแปลกๆ เอ๊ะ หรืองานนี้จะมีข่าวดีเร็วๆนี้ ล่าสุดงานนี้หนุ่มโตโน่ก็รีบออกมาเปิดใจถึงภาพจับมือว่า ภาพนั้นคือผมให้น้องสาวถ่ายให้ เพราะนานๆทีจะได้มีเวลาว่าง พาณิชาและแม่ไปทานข้าว ซึ่งผมก็เป็นเจ้ามือ ไม่ได้มีโอกาสพิเศษอะไร พอดีว่างเลยถือโอกาส พาคุณแม่น้องสาวและณิชามาทานข้าว หลายคนโฟกัสจับมือณิชาแน่น มองเป็นเรื่องปกติ เพราะเรารู้สึกดีเลยจับมือ